ถ้าพูดถึงผลงานที่ผมชื่นชอบก็คงจะหนีสิงห์ดำไม่พ้นนะฮะเพราะเป็นเรื่องยาวในชีวิต เป็นเรื่องที่เขียนแล้วสนุก แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ พระเอกหรือตัวละครของผมเนี่ย ผมสร้างขึ้นมาเองด้วยจินตนาการของตัวเอง แต่ตัวประกอบอื่นๆก็จะใช้อิทธิพลของญี่ปุ่น ของจีน เข้ามาผสมผสานกับของเราเพียงแต่ เนื้อหาของเรื่องเป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะ แต่งขึ้นมาเองได้ทุกอย่างนะฮะโดยสำนักพิมพ์เขาจะไม่ยุ่งเกี่ยว เพราะฉะนั้นเรื่องของผมมันก็จะเป็นลักษณะของนิยายภาพ ไม่ใช่ หนังสือการ์ตูนหรือหนังสือนิยายภาพสำหรับเด็กนะมันคนละ ระดับกัน นิยายภาพของผมก็จะเป็นลักษณะของนวนิยายมากกว่า เพราะฉะนั้นเรื่องของผมในตัวละครของผมหรือฉากที่ใช้ ก็จะมีทั้ง ร้านเหล้า นะฮะ ซ่องนางโลมแล้วก็พระเอกก็จะมีความรักความแค้น จะมีคนพาลไม่มีคนดีก็เป็นไปตามเนื้อหาของ นิยายประโลมโลกเขาเป็นเรื่องนี้นะฮะที่เขียนได้ยาวมาก แล้วก็ไม่จบสักทีก็คือจะโยงเรื่องไปนั่นไปนี่แล้วก็วนไปวนมา แต่ผู้อ่านเขาก็ให้การ ต้อนรับพอสมควรอันนี้ทราบทีหลังนะตอนนั้นไม่ทราบ รู้แต่ว่าเขียนการ์ตูนไปเจ้าของสำนักพิมพ์เขาซื้อก็ไม่ได้สนใจเรื่องชื่อเสียงกิตติยศอะไรเพราะว่า ส่วนมากจะอยู่ในโลกส่วนตัว ก็คือเขียนการ์ตูน แล้วก็เลี้ยงครอบครัวไปอย่างนั้นเองเท่านั้นเองนะก็ไม่มีอย่างอื่น เรื่องที่จะ คิดฝันว่าจะเป็นนักเขียนการ์ตูนมือใหม่มือหนึ่งมือสองมือสามมือสี่ไม่อยู่ในความคิด ไม่รู้ รู้แต่ว่า ถ้าเขียนการ์ตูนแล้วมีคนซื้อ มันก็หมายถึงว่าเรามีอาชีพที่ทำไปได้เรื่อยๆตอนนั้นจุกเบี้ยสกุลเขาได้30 บาท สูงมาก ผมยังรู้สึกจะประมาณสัก20 บาทประมาณนี้นะ พอผมย้ายไปอยู่ผ่านฟ้าพิทยา ที่เดียวกัน ผมก็ถามเท่าแก่ ว่าจุกก็ได้เท่าไหร่ เท่าแก่บอกผมว่า30ผมก็บอกว่าถ้างั้นผมขอ32 ขอ32 บาท2 บาท ก็เป็นความภาคภูมิใจมากๆที่สามารถเอาชนะเขาได้2 บาท อะไรเป็นความคิดตอนนั้นนะฮะก็เริ่มเขียนการ์ตูนสิงห์ดำ แล้วถ้าจะถามว่ามาจากไหนก็คงบอกไม่ได้ เพราะมันอยู่ดีๆก็เขาถามว่าจะเขียนเรื่องอะไร ผมก็บอกสิงห์ดำ แค่นั้นเอง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนั้นจะมีตัวละครอะไรไม่อะไรไม่ทราบก็บอกไปเรื่อยๆไปอย่างนั้น แล้วก็มาคิดเองทีหลังว่าพระเอกคุณจะแต่งตัวอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นนะฮะแต่ดาบคงต้องใช้ซามูไร เพราะผมชื่นชอบ นักดาบซามูไรของญี่ปุ่นมากเพราะผมถือว่าเป็นศิลปะการใช้อาวุธสั้นที่ต้องมีสมาธิสูงนะเพราะว่ามันต้องใช้ความรวดเร็ว ในการที่จะ เอาชนะคู่ต่อสู้ คนที่ไม่มีสมาธิไม่สามารถทำได้นะพูดถึงว่าในแง่ของซามูไรที่ผมเข้าใจ ก็พระเอกก็เลยใช้ซามูไร แต่มาประยุกต์ไม่ให้มันเหมือนซามูไรนัก เพราะมันก็จะชัดเจนเกินไป แต่จริงๆแล้วก็คือซามูไรนะครับ